คุยกันแต่เรื่องเงินเดือนละ ห้าพัน ตอนนี้อะไรก็เงินเงินเงินวันนี้คุยเรื่องเงินครับคุณผู้ชมฮะสโมสรนิวคาสเซิลคุยเรื่องเงินแล้ววันนี้คนที่ฉลาดที่สุดเรื่องเงินบรรลุเรื่องเงินที่สุดคือคนที่สวยที่สุดครับ
วิวเหรอคะ สวัสดีค่ะพี่ต๊อบ
สวัสดีครับคุณผู้ชมโอ้โหเฮ้ย
อ้าว
โอ้โห Champ Show ของเรานะฮะโอ้โห
อะไรเนี่ย พี่พี่เดี๋ยวของเขาพัง
ไม่พิสูจน์ไงว่ากล่องเขาแข็งแรงหรือเปล่า
แข็งแรงแข็งแรง
วันนี้วันนี้ผมจะมา unbox วันนี้ผมจะมาช็อปแบบสโมสรนิวคาสเซิล
อ๋อ
คือก่อนจะไปเปิดนะครับคือจริงๆผมบอกว่าช่วงนี้ต้องประหยัดตังค์
ค่ะ
แต่ปีนี้ที่ผมเคยบอกถ้าเกิดผมสามารถซื้อเสื้อกีฬาได้แค่ตัวเดียวในรอบปีนี้ ในนี้ครับ
ทีมนี้เลยเออ
ผมผมตีไปจะได้รู้ว่ากล่องของ King Power เนี่ยแข็งขนาดไหน
แข็งแรงหรือเปล่าพอแล้ว
นะ หลังๆนี่คนเขาหมกมุ่นเรื่องของเงินมากตอนนี้ตอนนี้เนี่ยคนคุณรู้ไหมทีมที่เขาพูดถึงเยอะสุดคือทีมอะไรอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นคือทีมนิวคาสเซิลเนี่ยเจ้าของทีมเขาเนี่ยว่ากันว่ารวยกว่าเจ้าของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้สิบเท่า
ใช่ โอ้
ซึ่งทำให้แฟนนิวคาสเซิลฝันโอ้โหกองหน้าจะมีอองตวนกรีซมันมายืนคู่กับเอดิสันคาวานี่จะแบบจะกลายเป็นแชมป์อ่ะ ซึ่งมาวันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่า เรื่องของเงินทุกคนหมกมุ่นมากได้เจ้าของรวยดีใจแต่เขาไม่รู้จริงๆว่าแก่นแท้ ของความสุข ของความสำเร็จมันคือเรื่องของเงินหรือเปล่าฉะนั้นวันนี้ผมผมผมอยากจะมาคุยเรื่องของเงินมากเพราะว่ามาทุกวันนี้คนมันหมกมุ่นเรื่องของเงินจน
ค่ะ
น่ากลัว จะพูดถึงเรื่องของนิวคาสเซิลก่อนนะครับว่าผมคิดว่า คนดูบางกลุ่มเนี่ยหลงทางเพราะถ้าเกิดใครก็ตามได้ดูกีฬาฟุตบอลมาสักสามสิบกว่าปีขึ้นไปอย่างผมเองเนี่ย
ค่ะ
คุณจะเห็นว่า
เอาพี่สามสิบแล้วเหรอ
โอ้ยผมซ้ำ
อุ้ยหน้าเด็กเลยยี่สิบ
ขอบคุณนะครับ คือ ถ้าเกิดเงินทีมไหนยิ่งรวยยิ่งเป็นแชมป์ บอลเยอรมัน ทีมเบรเมนกับวอลฟส์บวกก็คงไม่สามารถแย่งแชมป์บอลลีกเยอรมันจากบาเยิร์นมิวนิกหรือว่าดอร์ทมุนด์ได้
เออ
เพราะบาเยิร์นกับดอร์ทมุนด์เป็นทีมที่รวยที่สุด นะฮะแล้วถ้าเกิดใครดูฟุตบอลในช่วงของปลายปี เก้าสิบ ช่วง หนึ่งเก้าเก้าเก้า ถึง สองพัน ต้นๆเนี่ยทุกคนจะต้องรู้จักทีมอินเตอร์มิลานหรือว่างูใหญ่
ค่ะ
ตอนนั้นเจ้าของทีมรวยมากชื่อมอสซิโม โมรัตติ นะครับเป็นเจ้าของธุรกิจเยอะแยะมากมายตอนนั้นอินเตอร์มิลานมีสองกองหน้าที่แพงที่สุดในโลกคือโรนัลโดไม่ใช่โดปัจจุบันนะ โดหัวโล้นน่ะ
เออยุคนู้นเลยอ่ะ
โด โดโดบราซิล
ค่ะ
แล้วยืนคู่กับกองหน้าที่โอ้โหค่าตัวแพงที่สุดของอิตาลีก็คือ
นั่นก็คือ
คริสเตียนวีเอรี พูดให้เด็กสมัยนี้เข้าใจเนี่ยคือคริสเตียนวีเอรีกับโรนัลโดตอนนั้นเหมือนกับคุณรวยและคุณเอาลิโอเนลเมสซี่กับคริสเตียโนโรนัลโดมาเล่นทีมเดียวกัน
โอ
แต่ปรากฏว่าสามปีที่เขาอยู่ด้วยกัน
้ ค่ะ
อินเตอร์ไม่เคยได้แชมป์ลีกอิตาลีเลย
เออ
และตัวอย่างที่ใกล้ตัวที่สุดที่คุณบอกว่าสวัสดีคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภานี่คือตัวอย่างที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากให้น้องๆดู
ค่ะ
มาวันนี้ทุกคนบูชาเงินแต่ขอโทษนะครับการคว้าแชมป์ลีกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่โลกกีฬาเคยมีมาคือเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นแชมป์ในปี สองพันสิบหก ปีนั้นเลสเตอร์ซิตี้ใช้เงินซื้อนักเตะไป แปดร้อยสิบสอง ล้านบาท
อืม
แล้วได้แชมป์
ใช่
ในขณะซึ่งถือว่าโคตรน้อยแต่ในปีนั้นเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นทีมที่เงินหนักที่สุด ปีนั้นซื้อเควินเดอบรอยเนอร์คนเดียว สองพันสองร้อย ล้าน
คนเดียว
หมายความว่าเขาซื้อผู้เล่นคนเดียวแพงกว่าเลสเตอร์ซื้อมันทั้งสโมสรอีกแล้วไม่ได้ซื้อแค่เควินเดอบรอยเนอร์คนเดียวนะครับแมนซิตี้ใช้เงินซื้อนักเตะเวลาเขาดูว่าซื้อเท่าไหร่เขาเอาซื้อไปเท่าไหร่แล้วขายไปเท่าไหร่แล้วเอามาบวกลบกัน
โอ้โห ค่ะ เออ
นะฮะแมนซิตี้ขายไปก็พอสมควรซื้อมาก็เยอะใช้ตังไปฤดูกาลนั้นฤดูกาลเดียว สี่พันแปดสิบสี่ ล้านบาท มากกว่าเลสเตอร์ห้าเท่า แต่
ฤดูกาลเดียวเนี่ยนะ
ฤดูกาลเดียวแต่ที่มันน่าสนใจคือแมนซิตี้ซื้อไป สี่พัน ล้านมากกว่าเลสเตอร์ห้าเท่ากลับจบที่สี่แต่เลสเตอร์ที่ใช้น้อยกว่าห้าเท่าจบที่หนึ่ง
หนูหน้า
ซึ่งคนที่บรรลุที่สุดคือจอห์นเลนนอน
อ๋อนี่เป็นนักร้องเหรอ
จำได้ไหมเพลงจินตนาการอ่ะ Imagine all the people เขาบอกว่าโลกนี้ถ้าไม่มีเชื้อชาติไม่มีการแบ่งแยกไม่ต้องมีอะไรเลยถ้าคนเรา
อ๋อ
ถอดมงถอด หัวโขนอะไรออกมาจากตัวเองหมดแล้วทุกคนเท่าเทียมกันหมดโลกจะไม่มีความทุกข์จอห์นเลนนอนพูดคำนี้คุณบิวฟังดู
ค่ะ
ตอนผมเป็นเด็ก ที่บ้านผมสอนผมว่าเป้าหมายในชีวิตคือความสุขพอผมไปโรงเรียนเพื่อนๆและครูถามผมว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรผมเขียนลงไปในกระดาษว่าผมอยากมีความสุข ทุกคนที่ได้ยินคำตอบจากผมบอกว่าผมไม่เข้าใจคำถามตอบไม่ตรงผมตอบกลับไปว่าพวกคุณต่างหากไม่เข้าใจว่าชีวิตคืออะไร
เฉียบ
เอ
สุดยอดอ่ะ
ฉะนั้นการที่ผมเนี่ยรู้จักกับคุณวิวมาเกือบสิบปีเนี่ยการที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยโดยธรรมชาติของคนเนี่ย
ใช่เหรอ
เรามักจะไม่เห็นข้อดีกันหรอกเขาบอกอยู่กันยิ่งนานมันจะเห็นแต่ข้อเสียแต่คุณวิวเนี่ย เป็นผู้หญิงตัวอย่างในการใช้เงินที่ผมว่าบรรลุกว่าเพราะวิวเองเนี่ยไม่จำเป็น
ประหยัด
ว่าจะต้องมีสิบล้านหรืออะไรแต่เขามีความสุขได้คุณอยู่ในวงการบันเทิงคุณอยู่ในวงการที่บูชาวัตถุคุณอยู่ในวงการที่บูชาเงินใครได้ค่าตัวอะไรเท่าไหร่ทำไมคุณไม่ใส่ใจเรื่องนี้แล้วคุณมีความสุขกับการที่คุณได้กินแค่ขนมตอบมาซะ
ขนมปัง
เออตอบมาซะ
ก็บอกเลยว่า การกินคือสิ่งที่มีความสุขที่สุดแล้วก็ของที่แบบเราคิดว่าอะไรไม่จำเป็นมันคือของนอกกายอ่ะคือวิวคิดว่าวิวจะใส่อะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องแพงหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบอยากได้มากๆก็ไม่เอาเรารู้สึกว่ามันราคามันสูงไปแล้วมันมันไม่คุ้มค่าเราก็ไม่เอาเราคิดว่าอะไรที่เราสามารถใส่ได้
บางคนบอกไม่มีนอนไม่หลับไม่ได้นั่งรถสปอร์ตไม่ได้ไม่ได้ใช้กระเป๋าใบละล้านไม่ได้ไม่ได้เพชรตัวเท่าไข่ห่านเนี่ย
เออเราไม่ได้เป็นอ่ะ เราไม่เป็น วิวไม่เป็น
และนั่นแหละครับสำคัญกว่ามีสิบล้านอะไรอีก
ไม่มีหนี้จบ
ถูกต้องอันเนี้ยตอบคล้ายๆผมถือว่าสุดยอดฉะนั้นวันนี้
ไม่มี อยากเปิดแล้วพี่
ผมช้อปปิ้งแบบนิวคาสเซิลเลย
โอ๊ย
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย อันนี้ก็เป็นเราเพิ่งทำรายการไปนะฮะนี่คือแจ็คเก็ตที่ผมบอก
เข้าไหม L
ที่ วันนั้นใส่ในเกมที่เจอลิเวอร์พูลแล้วเขาบอกว่าในโลกนี้มีแค่ไม่กี่ตัวแล้วทุกตัวจะไม่เหมือนกันเสื้อตัวนี้คือทำมาจากผ้ามัดย้อม
เรียบร้อย อืม
นะครับมีสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อยู่ ตรงอกซ้าย
ฝีมือคนไทยนะ
อ่ะหันแขนซ้ายนะครับมีธงชาติไทยทางขวามีธงชาติอังกฤษนะครับเป็นการสื่อว่าคนไทยเป็นเจ้าของข้างหลังมีคำว่า King Power ซึ่งเป็นสปอนเซอร์หลัก คุณผู้ชมลองดูนะครับเขาบอกว่าเวลาทำพวกนี้เสน่ห์ของเสื้อที่มันเป็นเหมือนศิลปะเนี่ยข้อดีคือมันลายมันจะไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
ใช่แล้ววิวชอบตรงที่ว่าเขาเลือกสีค่ะสีคือสีเลสเตอร์แล้วเราก็น้ำเงินตัดกับเหลืองออกทองคือมันเข้ากันมาก
ถูกนะคุณดูคุณดูลายน้ำของมันเนี่ย
ใช่ อืม
มันไม่เหมือนกันเห็นไหมตรงนี้มันจะยาวเห็นไหมค่รับตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้วผมเหมามาแล้วแปดตัวเพราะว่าผมอยากได้มากๆนะครับแต่ติดตามรายการของเราให้ดีนะครับ
ใช เดี๋ยวมั่ว
ผมจะพยายามถ้าผมมีโอกาสไปเลสเตอร์ผมจะไปล่าลายเซ็นและเดี๋ยวอาจจะได้มา
ๆไปเราต้องไปพี่
อาจจะได้มาร่วมสนุกเพราะว่าเพราะว่าจำนวนหนึ่งเนี่ยกะจะเอาไปให้เขาเซ็น
เราต้องไป อืม
และเดี๋ยวเอามาร่วมสนุกกับคุณผู้ชมทางช่อง Champs Channel อยากจะฝากด้วยครับว่าตอนนี้ถ้าเกิดจะซื้ออะไร พี่น้องประชาชนชาวไทยกำลังลำบาก
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าซื้อขอแค่อย่างเดียวครับอย่าให้เงินออกนอกประเทศสนับสนุนของคนไทยสนับสนุนของอะไรก็ได้ที่มีคำว่า Thailand
yes
ถ้าไทยช่วยไทยไทยจัดไปอะไรก็เกิดขึ้นได้พุธนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
ทำ สวัสดีค่ะ